เออว้าว วันนี้น้ำทะเลใสมากเลยอะดูสิ วันนี้แบบหาดหาดตรงนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นหาดหินขาวนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับแหลมท่านนะคะ คือมันสวยอะมันแบบว่ามันขาวมากเลยตรงเนี้ยช่วงเนี้ย ช่วงตรงเนี้ยจะเป็นแบบน้ำน่าเล่นมากเลยดูสิ แต่วันนี้แบบ Popklin อะไม่ได้เตรียมชุดไปนะคะเลยไม่ได้เล่นนะคะ ก็แค่ว่าจะมาถ่ายอ่าถ่ายคลิปอ่าไปลงอ่า Reels นะคะ แล้วก็ลงช่อง YouTube นะคะ คือแบบ วันนี้แบบไม่ได้เตรียมชุดมาเลยเลยไม่ได้เล่นเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาแบบสิบโมงถึง เที่ยงเที่ยงครึ่งนะคะที่เราถ่ายตรงนี้นะคะ แล้วนับจากนั้นเราก็จะไปแบบ จุดชมวิวเขาสามมุกนะคะแล้วก็ไปให้อาหารลิงนะคะ แต่น้ำทะเลดีมากเลยวันนี้แบบสวยมาก วันนี้นะคะก็ผู้คนนะคะก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ ก็ถือว่ามีนะคะแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ตรงช่วงโป๊ยเซียนก็คือแบบว่านักท่องเที่ยวก็คือเยอะอยู่แล้วนะคะ ช่วงนั้นจะเป็นจุดที่เขาชอบไปกันอ่าพอเลยมาหน่อยมันก็จะเป็นหาดหาดหินขาวนะคะที่เป็นหาดแบบที่เป็นแบบว่าหินแบบว่าสีขาวก้อนใหญ่ๆนะคะแถวๆนี้อะมันจะแบบไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะคะแล้วมันจะโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วทรายเนี่ยจะเป็นทรายสีขาวแล้วก็สวยมาก ก็วันนี้ก็ขับรถขึ้นไปทางจุดชมวิวก็นักท่องเที่ยวก็พอควรนะคะ แต่ไม่เยอะมาก อ่าทั้งๆที่เป็นวันแบบแรงงานนะคะ ก็มันก็ หยุดวันเดียวเนาะเขาก็เลยอาจจะไม่เที่ยวกันเขาอาจจะนอนพักผ่อนอะเนาะอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็แบบออกมาถ่ายรูปเล่นก็เลยมานะคะ แต่วันเนี้ยแบบมาแบบเห็นแบบว่า ทะเลแบบ ขาวมากอะน่าเล่นน้ำมากเลยเนาะทะเลแบบขาวจริงๆวันนี้แบบสวยเลยอะวันนั้นไปที่แบบสงกรานต์อะมันทะเลน้ำทะเลไม่ค่อยใส ทะเลกลางวันกับทะเลยามค่ำนะคะ ก็จะคนละโมเมนต์นะคะอ่ากลางวันมันก็จะดูแบบเห็นแบบเป็นแบบกว้างไกลสีฟ้าความสวยงาม แต่ในยามกลางคืนนะคะ จะมีแบบลมเย็นๆโรแมนติกมาก คือดีอะเริ่มชอบแล้วเหมือนกัน